กูจะไม่ขึ้นเรือก่อน
<laughs> ผมจะพ้นไปข้างหลังนู่นน่ะพ้นไปที่ฟ้าฟ้าพ้นสระน้ำตรงนั้นนะ <laughs> พ้นเป็นโซนหมู่บ้านโซนที่มีสนามกีฬามีเสาไว้ดึงฝั่งโน้นเลย ผมไม่ขึ้นหรอกเรือ หมู่บ้านก็ไม่เอา พ้นไปข้างหลังดีกว่า เป่า3ก็ไม่ต้องฟาร์ม อะไรกัน คูณ6ก็ไม่ต้องฟาร์มเกราะ3ก็ไม่ต้องฟาร์ม <laughs> นี่ผมร่อนให้ถึง3ให้ถึง 5,000 แล้วเอาเป่า3เลยได้ไหม
ได้ เอ้า
ทำไมอ่ะเพื่อนลงถึงพื้นแล้ว ลงไหนอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
มัน mark ตรงนู้นแต่มึงลงตรงนี้
แล้วมันไปลงปั๊มน้ำมันนั่นอ่ะ เราจะมาร์คเพื่อ เฮ้ย พี่
เออ
ดูวงสิ
ไหมอ่ะ
ลองดูดิ บอกเลยเจอวงอย่างนี้แบบ อีกนิดก็กลางแล้วนะ ได้แค่ 2,600 อ่ะ จริงๆอยากจะร่อนต่อไม่เป็นไรเห็นรถแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยไปขับรถเล่นเอา อ้าว แล้ววิ่งมาเจอคูณ6แล้วเดี๋ยวฉันก็จะได้คูณ6อีกกันหนึ่งพี่ใช้คูณอะไรอยู่พี่
สี่
โอเคงั้นเดี๋ยว รอแป๊บเดี๋ยวผมเสกคูณ6ได้กันเดี๋ยวผมเอาไปให้ โอเคเกราะ3ได้เร็ว
อืม
อะไร พี่เหอซะผมตกใจด้วยเลย
ไปเที่ยวมา บีบแต่
นักท่องเที่ยวพี่ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายคำไหนดีนักท่องเที่ยว
5 minutes later.
หารถเพื่อจะ ขับให้ได้ระยะที่ต้องการแล้วก็จะได้เป่า3สักทีไม่ต้องวิ่งหาอยู่ คูณ6มันต้องเจอ BZ อะถึงจะได้ ข้างล่างเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
ยัง เก็บไปอีกสอง
มันอยู่ไหนขอยิงบ้าง ข้างบนเนาะ
อืม กองกันอยู่นั่นแหละข้างล่างบ้างบนบ้าง ฟังเสียงวิทยุมันดีๆก็พอแล้ว
จะจุดพลุแล้วเนี่ย
ได้เป๋าสาม
ตรงนี้ไม่มี
ได้เก็บเสียง
หมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีใครแล้ว
อุ้ย G36
เฮ้ยข้องดี
นี่นี่นี่มาเอาเร็ว
ไหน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 พี่เชาอยู่ไหนวะ
นี่ชบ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 นี่
พี่เชาอยู่ไหนวะ ชื่อพี่เชาอยู่ไหนอะอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่าง
อ๋อผมก็อยู่บนหัวผมพอดีเลย ผมก็หาไปเถอะ
พี่ชุด
แป๊บนึง หาทางขึ้นกันเดี๋ยวไปเอา G36
เพื่อนมาเอาแล้ว <chuckles>
เอา ไม่เป็นไรให้เพื่อนไปก็ได้
มึงอยู่ไหน
นี่อะอยู่หน้ารถ นี่ทิ้งคูณ8มาคูณ8
มานี่มานี่
เจออะไรอะโอ้
ไม่รู้เพื่อนเอาไปยัง
นี่ยังอยู่
นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ ไม่มีเป่าสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมนี่
ไม่เพื่อนเก็บหมดแล้วอ่ะมึงอย่าลืมสิ
ไอ้เป๋า3ผมแค่เดินทางผมก็ได้แล้ว ซื้อดิยากตรงไหนอะ
เมื่อกี้มี
ซื้อดิเนี่ยมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ผมก็ซื้อสิ
อะไร เออ
<laughs> ยากตรงไหนใช่ไหม
ใช่
ขับรถเดี๋ยวก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ได้เนี่ยอันนี้อาวุธโอ้โห AWM 1,200 1,500 2,500
นะ 2,500
MG
2,500นี่นี่นี่เป่าสามเป่าสามเป่าสาม
MG MG 3 2,000 ไหนวะ
เป่าสาม
หาชื่อพี่เชากันอยู่ข้างบน
นี่เป่าสามอยู่แถวเนี้ย
โอเค ไปเลยไหมเรา ไปไหนอะ
ไหนอะ
วงอยู่กับเรา <laughs> วงก็ยังอยู่กับเรา
ใช่ ใช่ อ่าเอาเหรียญไหม <chuckles>
พี่มีเท่าไหร่อะ
มี800
ผมมี900 <laughs> พี่นี่ได้ของดีนะ เอามาไหมเอาเหรียญมาไปดูร้านค้ากันไป ผมซื้อหมวก3 1ใบ นี่ แล้วเอาอะไรอีกอะ บูชิปเหรอเครื่องเรียกบูชิปเอาไหมพี่ ไม่ต้องหรอมั้ง ใครซื้อ G36 มากองไว้เพื่อนเหรอ นี่ <laughs>
กูยิงตอดเขาอยู่ดิ
ผมให้ตังค์เพื่อนไปหมดเลย ผมได้ C4 แล้วผมอยู่ได้แล้ว
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะ C4
เป็นคนยังไงวะ
ผมก็อยากรู้ว่าเป็นคนยังไงวะ
5 minutes later.
วิ่งไปเข้าวงละ <laughs> จุดซ้ายจุดขวาเลย โอ้เจอแล้ววิ่งออกจากท่าเรืออยู่ โดน ในควันขาวในควันขาว มากฟ้าออกแล้วนะ
ตาย หนึ่ง
ทางไหนทาง
เหลือตัวสีดำ
โอเคที่วิ่งไปทางมักเหลืองนะวิ่งไปทางส้มนะไอ้เหลืองนะ
อ่า อยู่นี่
ตรงนี้ โดน1 เม็ด ย้ายจุดละ ออกไปนอกกำแพงละ ตรงนี้โอเคว่ะยืนยิงแล้วก็นั่งแอบ ไข่มันปาควันมาอีก โอ้โหมันไปหลังกำแพงขาวกันหมดเลย เพื่อนร่วงว่ะพี่ โอ้โหไกลด้วย เพื่อนอยู่ไกลอ่ะ ผมวิ่งเข้าวงก่อนนะ เพื่อนขึ้นดาดฟ้าเลย เข้าบ้านเพื่อนเมื่อกี้
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยคุย
ไม่เห็นผมอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ติด เฉย ไอ้เหี้ย
ผมมาอยู่กับเพื่อนแล้วบนหลังคา
<sighs>
<laughs> แล้วพี่ดูมุมที่ผมเห็นพี่เนี่ย เห็นกิ่งไม้ไหม พอดีกิ่งไม้เลย โอ้โห ดวงอะไรจะขนาดนั้น เฮ้ย โดนจากไหนอ่ะ โอ้โห
<laughs>
ไม่ทันมีดึงตัวเองก็ไม่รอด
เฮ้ย